อ่ะสวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็พบกับพี่นันนะครับกับ หัวข้อใหม่เลยก็คือหลักสูตรนินจานะครับก็คือเพิ่มความเร็วในการอ่านนั่นเองโอเคนะครับอ่ะ จุดเริ่มต้นของหลักสูตรนี้ก็คือเหมือนกับว่าอ๋อมีน้องถามพี่ครับก็คือจริงๆพี่ไปสัมภาษณ์น้องแล้วก็ถามว่าน้องเนี่ยมีการวางแผนอ่านหนังสือยังไงแต่ว่าน้องหลายคนก็ตอบว่า ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีเพราะว่าอะไรเนื้อหามันเยอะมากนะครับโอเคนะโดยเฉพาะน้องม หกเนี่ยก็คือยังไม่รู้เลยว่าเออเราจะเริ่มจากตรงไหนดีซึ่งไม่ใช่ความผิดของน้องนะพี่ก็เข้าใจแหละเพราะว่าเนื้อหามันเยอะยกตัวอย่างเช่นชีวาเงี้ยโอ้โหหกร้อยกว่าหน้าเราไหวไหม ไม่รู้เลยว่าเราจะอ่านยังไงดีเลขอีกอย่างเงี้ยเออเนื้อหาจะเยอะนะครับวันนี้เนี่ยเอ่อเราจะทำยังไงให้เราอ่านทันแล้วเราจะมีการวางแผนอ่านหนังสืออย่างไรวันนี้เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นะครับซึ่งเอ่อของพี่อ่ะจะมีหลักสูตรที่พี่ช่วยให้น้องได้เรียนได้รู้ได้อย่างค่อนข้างรวดเร็วนะครับก็คือเหมือนกับเปรียบตั้งหลักสูตรนินจานั่นเองโอเคอ่ะ เรามาเริ่มจากวิธีบ้านๆกันก่อนนะครับวิธีบ้านๆก็คือเอ่อสมมติว่าเราไม่ได้เรียนพิเศษเลยโอเคนะครับอ่ะสมมติว่าน้องเนี่ยไม่ได้เรียนพิเศษเลยพี่ก็จะอธิบายเลยครับ เราก็ต้องอะไรอ่านเองถูกไหม ถูกปะเออหรือไม่เราก็ต้องแบบว่าไปหาคอร์สติวฟรีอะไรเงี้ยประมาณนั้นซึ่งแน่นอนว่าของพี่มีคอร์สติวฟรีแจกนะครับเพราะนั้นน้องสบายได้เลยคอร์สติวฟรีพี่เป็นหลักสูตรนินจาอยู่แล้วก็คือแบบว่าเรียนรู้ได้เร็วมากๆจริงๆแบบเร็วจริงๆอ่ะแบบคือแบบว่าเออเรียนจบแล้วก็คือน้องจะรู้ถึงความต่างระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียนเลยประมาณนั้น โอเคนะครับอืม เพราะว่าของพี่สรุปจากเนื้อหาอ่าใจความสำคัญนะครับโอเคเอาก่อนเลยอย่างแรกเนี่ยเราจะวางแผนยังไงถูกไหมเป้าหมายของน้องรู้อยู่แล้วว่าส่วนใหญ่น้องที่เข้ากลุ่มของเราเนี่ยก็คือจะต้องการหมอเภสัชอะไรนะครับก็คือเป็นแพทย์เภสัชหรือว่าจะเป็นสัตวะหรืออะไรก็แล้วแต่โอเคซึ่งแน่นอนว่าเวลาในการสอบเนี่ยจะต้องสอบสองอย่างอยู่แล้วถูกไหมครับก็คือเป็นความถนัดแพทย์ถูกไหม โอเคนะ ความถนัดแพทย์กับอีกอันหนึ่งคือจะเป็นวิชาสามัญถูกไหมครับ อ่าก็เป็นวิชาสามัญวิชาสามัญเนี่ยก็คือจะมีเจ็ดตัวแน่นอนว่าเจ็ดตัวนั้นน้ำหนักไม่เท่ากันถูกไหม อ่าพี่บอกเลยว่าในเจ็ดตัวนั้นน้องจะต้องเน้นสามตัวนี้ครับก็คือจะเป็นคณิต อังกฤษ โอเคนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือจะเป็นฟิสิกส์นะครับอืมเน้นสามตัวนี้โอเคซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีวิธีการฝึกไม่เหมือนกันโอเคนะซึ่งอ่าวิธีการฝึกเนี่ยพี่สอนไป หน่อยหนึ่งแล้วในอ่าคลิปในการเตรียมอ่านหนังสือของน้องม สี่ ม ห้า ม หกนะครับวันนี้เราจะมาคุยว่าเราจะทำยังไงให้แบบว่ามันเรียนรู้ได้เร็วที่สุดโอเคพี่บอกเลยว่าอ่านเองเนี่ย มันก็ดีนะครับเพราะว่าเอ่อน้องได้ฝึกในเรื่องของการอ่านเองแต่ว่าถ้ามีคนช่วยแนะแนวหรือคนช่วยแนะนำอย่างเงี้ยน้องจะไปได้เร็วขึ้น โอเควงเล็บคนแนะแนวต้องเก่งด้วยนะ <laughs> ถ้าคนแนะนำไม่เก่งเนี่ยน้องก็บอกว่าอาจจะไม่ได้เร็วเท่าที่ควรนะครับประมาณนั้นโอเคก็คือจะช่วยให้น้องบอกว่าเข้าใจได้ง่ายๆขึ้นเอ่อได้ง่ายยิ่งขึ้นคำถามคืออ่านเองยกตัวอย่างนะห้าชั่วโมง ถ้าแบบว่าเอ่อมีคนแนะแนวหรือแนะนำให้ครับน้องอาจจะอ่านเหลือแค่สองชั่วโมงประมาณเนี้ย แล้วก็เข้าใจเท่ากับคนที่แบบว่าอ่านห้าชั่วโมงเหมือนกันซึ่งวิธีพวกนี้เนี่ยเกิดจากการที่แบบว่าน้องจะต้องอ่านเองเยอะๆถ้าบอกว่าน้องอยากจะเริ่มเก่งนะครับแต่ว่ามันจะต้องเป็นการสะสมมาตั้งแต่ตอนม สี่นะซึ่งตอนนี้เราก็พี่พูดในเรื่องของน้องม หกนะครับประมาณนั้นโอเคน้องม หกนี่ก็คือเหลืออีกปีเดียวเองเราจะไม่ค่อยไหวกันแล้วนะครับแล้วเราจะเริ่มยังไงดีโอเคหลักการก็คือถ้าเราอยากจะสอบติดนะอ่ะอันนี้คือเคล็ดลับเลยถ้าเราอยากสอบติดสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจก็คือการที่เราจะสอบติดมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องอ่านครบทุกวิชาไม่จำเป็นต้องอ่านจบทุกวิชาใช่ปะคือน้องอ่านยังไงก็ได้ให้คะแนนมันถึงถูกไหม ให้คะแนนมันถึงก็จะติดแล้วประมาณนั้นซึ่งการสอบหมอเนี่ยพี่บอกแล้วว่าทุกวิชาเกินหกสิบจากหนึ่งร้อยคะแนนน้องก็จะสอบติดแล้วดังนั้นเนี่ยสมมติว่าถ้าเราอ่านแบบว่าไม่ทันหรืออ่านยังไงไม่ทันเนี่ยสิ่งที่จะทำให้น้องมีโอกาสในการสอบติดมากที่สุดนั่นก็คือน้องต้องอ่านตรงถูกไหมครับอ่านนี้ดอกจันเลยนะเราจะต้องอ่านให้ตรงครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราอ่านตรงหรือไม่อ่านตรง วิธีที่อ่านตรงที่ดีที่สุดก็คือเราจะต้องทำโจทย์ จริงๆครับผมอืม จะต้องทำโจทย์จริงก็คือเป็นข้อสอบที่แบบว่าสอบจริงๆอ่ะประมาณนั้นเอามาฝึกทำนะครับซึ่งการที่เราจะทำข้อสอบจริงและได้แล้วเนี่ยเอ่อ ปัจจุบันเนี่ยข้อสอบเนี่ยมันจะออกแนวประยุกต์เยอะด้วยสิประมาณนั้นโอ้โหประยุกต์เยอะคือแค่ข้อสอบจริงเรายังทำไม่ค่อยจะได้แล้วมันประยุกต์อีกโอ้ยิ่งไม่ได้ใหญ่โอเคนะอ่ะ step เป็นอย่างนี้ครับก็คือห้าวิธีที่เราจะอ่านได้อย่างเร็วที่สุดก็คือหรือโอกาสสอบติดมากที่สุดก็คือน้องจะต้องอ่านให้ตรงอันนี้คือ keyword นะครับอ่านให้ตรงการที่จะอ่านตรงได้ก็คือเกิดจากการที่น้องทำข้อสอบจริงเยอะๆซึ่งแน่นอนว่าเราจะเอาความรู้ที่ไหนไปทำหรือว่าเพราะว่าตอนนี้เรายังพื้นฐานเรายังไม่ค่อยแน่นกันเลยโอเคนะน้องหลายคนเป็นใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยในการทำข้อสอบจริงได้อย่างเร็วที่สุดนั่นก็คือน้องจะต้องรีบจบครับ รีบจบเนื้อหาให้เร็วที่สุด โอเคนะเนื้อหาให้เร็วที่สุดเลยเนื้อหาเรียนเนี่ยต้องรีบจบให้เร็วที่สุดการที่จบเนื้อหาเร็วที่สุดเนี่ยจะช่วยให้น้องทำมีเวลาทำโจทย์ได้มากขึ้นโอเคนะดังนั้นเนี่ยสมมติว่าปกติน้องม หกเนี่ยจะมีเวลาราวๆหกเดือนนะครับหก เอ็ม ที หก เอ็ม ที เนี่ยพี่แบ่งให้น้องเลยครับสอง สองเดือน สองเดือนเนี้ยสองเดือนเนี้ยน้องจบเนื้อหาให้จบให้เอ่อจบเนื้อหาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งตามหลักจริงๆอ่ะถ้าแบบว่าน้องอ่านเองอ่ะพี่บอกเลยว่ายากที่จะจบมากเลย โอเคนะดังนั้นเนี่ยการอ่านเองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีครับแต่ว่าเราต้องอ่านให้ถูกด้วยนะอ่านให้ตรงจุดอ่านให้ถูกประเด็นโอเคนะอ่ะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของเอ่อเนื้อหาทั้งหมดตรงนี้เนี่ยพี่ช่วยน้องแล้วครับในเรื่องของตรงนี้ ก็คือพี่จะมีคอร์สติวครับฟรีนะวงเล็บบอกก่อนว่าฟรีเอ่อก็คือน้องสามารถเรียนรู้ได้เลยใช่พี่จะ list บทที่เป็นบทที่ยากครับแล้วก็ออกข้อสอบเยอะ มาให้น้องทำก่อนเลยดังนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่จบทั้งหมด ในเรื่องของฟิสิกส์ชีวเคมีเอ่อหรืออังกฤษอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ามันก็จะเก็บบทที่หนักๆไปก่อนดังนั้นเนี่ยน้องลองนึกภาพดูว่าสมมติว่า วิชาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดวิชาเนี่ย มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคนะ ถ้าน้องเก็บบทหนักๆหรือบทยากๆไปแล้วสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะแล้วที่เหลือเป็นบทง่ายๆอะน้องก็จะรู้สึกไงยิ้มใช่ไหมครับอืมยิ้มละ ก็คือรู้สึกจะโล่งเบาสบายโอเคนะเพราะฉะนั้นหลักสูตรนินจาของพี่ที่เร็วที่สุดก็คือให้น้องดูคลิปของพี่ครับเร็วที่สุดแล้วจริงๆเพราะว่าจะเป็นการเรียนรู้ที่ไวที่สุดแล้วพี่ก็คัดอ่าเฉพาะบทที่แบบว่า ยุ่งยากมาแล้วนะโอเคตามหลักจริงๆเนี่ยน้องควรจะอ่านให้จบที่สุดครับแล้วอีกสี่เดือนเนี่ยคือลุยโจทย์จริงโอเคนะอันนี้คือตามแบบว่าทฤษฎีสุดๆเลยนะก็คือเหมือนกับว่าเป็นทฤษฎีของพี่เองถ้าบอกว่าน้องที่เรียนกับพี่ก็คือจะทำได้ตามนี้นะครับแต่ว่าถ้าบอกว่าเอ่อน้องที่บริหารจัดการเองก็คือจะต้องอาจจะ พยายามทำให้ได้ตามนี้ให้มากที่สุดแล้วครับจะช่วยให้น้องได้โอเคนะพี่ไม่แนะนำเอ่อไอ้ที่แบบว่าหกเดือนอ่านไปอ่านไปหกเดือนนะเพราะว่าน้องจะมีเวลาทำโจทย์น้อยมากเลยนะครับมันจะโอกาสในการสอบติดได้เนี่ยอาจจะเอ่อสู้ไอ้พวกที่ทำโจทย์เยอะไม่ได้นะโอเคนะอ่ะแล้วในแต่ละบทแต่ละวิชามีอะไรบ้างพี่ขอเน้นเป็นสี่วิชาหลักนะครับอ่านี่พี่ list มาให้แล้ว น้องสามารถเอ่อกด pause แล้วก็คือดูตามได้เลยนะโอเคซึ่งแน่นอนว่าแต่ละโรงเรียนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนครับอย่างเช่นบางโรงเรียนเอาเรื่องเซตไปเรียนม ห้าเนี่ยคณิตศาสตร์นะเอาเซตไปไว้ม ห้าเอาเมทริกมาไว้ม หกอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือเนื้อหาส่วนใหญ่ก็คือมันจะไม่หนีไปจากนี้ครับก็คือเอาง่ายๆอ่ะผ่านไปม สี่ ม ห้า ม หกท้ายที่สุดก็คือจะต้องได้เรียนบททุกบทในนี้นะครับโอเคนะส่วนน้องเด็กหกห้าเนี่ย บางบทเนี่ยมันอาจจะตัดออกไปนะครับก็ไม่เป็นไรอืม ก็สามารถเรียนในบทที่แบบว่าเอ่อพี่เน้นไว้ให้ได้นะครับโอเคนะอ่ะม สี่มีบทอะไรบ้างน้องๆอาจจะลืมไปบ้างแล้วครับก็คือดูตามพี่ได้เลยนะก็คือจะมีเรื่องอะไรอ่ะเซตถูกไหมตรรกศาสตร์จำนวนจริงทฤษฎีจำนวนความสัมพันธ์เรขาคณิตวิเคราะห์เมทริกซ์นะครับ โอเคนะอ่ะอันนี้เยอะนะม ห้าก็อะไร เอ็กโปล็อก ตรีโกณเวกเตอร์คุ้นๆบ้างไหมเนี่ยความรู้สึกเรา น่าจะคุ้นๆบ้างนะ ความน่าจะเป็นครับ สถิติรวมมิตรนะครับหนึ่ง สอง สามการแจกแจงปกติแคลคูลัสโอเคนะครับอ่าได้นะอืมอ่ะเคเอ่อชีวะบ้างม สี่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นพื้นฐานนะครับจริงๆมันจะมีบทก่อนหน้านั้นนะแต่พี่ตัดออกไปเพราะว่าเนื้อหามันน้อยไป โอเคนะแล้วก็มีลายเซลล์ลักษณะพันธุกรรมยีนโครโมโซมวิวัฒนาการ พืชห้าบทนะครับระบบย่อยอาหารหายใจหมุนเวียนเลือดภูมิคุ้มกันระบบขับถ่ายอ่าอันนี้ดูตามเลยนะแล้วก็ม หกก็คือเป็นระบบประสาทระบบอ่า ระบบประสาทระบบต่อมไร้ท่อครับไฟลัมแล้วก็นิเวศนะครับระบบนิเวศพวกนี้ก็คือเป็นบทที่น้องจะได้เรียนกันนะครับตามอ่าอันนี้คือเป็นหลักสูตรของกระทรวงนะอ่ากระทรวงปัจจุบันนะครับประมาณนั้นอ่าในเรื่องของฟิสิกส์ก็มีนิวตันถูกไหมการเคลื่อนที่แนวดิ่งการเคลื่อนที่แบบต่างๆงานพลังงานโมเมนตัมสมดุลกล โอเคนะครับแล้วก็พวกความร้อนอะไรพวกนี้คลื่นแสงเสียงไฟฟ้าอะไรพวกนี้อ่ะที่เราจะได้เรียนกันนะครับ โอเคก็สามารถดูไปได้เอ่อดูไปได้เลยสำหรับน้องม หกนะว่าบทไหนเราเรียนไปแล้วบทไหนเรายังไม่ได้เรียนเราจะได้เตรียมพร้อมนะครับบทที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยก็น้องก็ดูด้วยว่าเอ่ออันไหนที่เรายังไม่แม่นอย่างเงี้ย โอเคอ่ะเรามาดูเคมีกันโครงสร้างอะตอมตารางธาตุพันธเคมีปริมาณสารนะครับของแข็งของเหลว นะแล้วก็พวกอัตราการเกิดปฏิกิริยาสมดุลกลกรดเบสไฟฟ้าเคมี แร่ธาตุนะครับเคมีอินทรีย์เคมีอินทรีย์เนี่ยออกเยอะมากเลยนะครับอืมโอเคอ่ะอันนี้คือโดยรวมทั้งหมดที่เอ่อน้องจะเห็นแล้วนะโอเคต่อมาพี่จะบอกบททำคะแนนแล้วนะครับบททำคะแนน บททำคะแนนในเรื่องของคณิตศาสตร์ม สี่นะครับตัวที่ทำคะแนนก็คือจำนวนจริงครับ พี่ลากแล้วมันติดไหมเนี่ย เนี่ยติดไหมวะ ติดแต่อ่อนมากโอเคถ้างั้นเอาเป็นแบบ อืมไฮไลท์ไฮไลท์ก็ไม่ค่อยติด โอเคไม่เป็นไรอ่ะอันนี้แล้วกันอ่ะ จำนวนจริงครับตัวนี้ดอกจันออกเยอะครับแล้วก็ เลขาคณิตวิเคราะห์ครับออกทุกปีครับอ่าดอกจัน เมทริกครับออกด้วยครับทุกปีนะครับเอ็กโปล็อกกับเอ่ออันนี้ออกทุกปีโอเคนะ ตีโกนก็ออกเยอะเหมือนกันนะครับอืม แต่ว่าก็แล้วแต่พี่ไม่เน้นนะเพราะว่าตีโกนเอ่อข้อสอบค่อนข้างยากอ่านไปดีแทบตายยังทำแทบไม่ค่อยจะได้เลยนะครับประมาณนั้นแต่ว่าบางปีมันก็ง่ายนะตามดวงโอเคนะก็อ่าแล้วก็จำนวนเชิงซ้อนนะครับแล้วก็ลำดับอนุกรมโอเคอ่ะอันนี้คือไอ้บทที่พี่วงเนี่ยก็คือเป็นบทที่เอ่อควรจะเก่งนะครับประมาณนั้น โอเคอ่ะแล้วก็ที่เหลือก็คือแคลคูลัสควรจะเก่งครับอืมแล้วก็เอ่อ การแจกแจงปกติเนี่ยออกทุกปีนะครับเป็นตัวแจกคะแนนโอเคอ่ะอันนี้คือของคณิตศาสตร์นะมาของชีวะบ้างชีวะจริงๆเนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของเอ่อลักษณะพันธุศาสตร์ครับยีนและโครโมโซมอ่ะอันนี้วงนะ แล้วก็พืชด้วยอืม อันนี้บอกเลยว่าหมดเลยครับของหมอมันเอาหมดเลย ต้องเก่งนะครับในเรื่องของนี้โดนเหมารวมอ่ะแล้วก็โดนพันอ่าไอ้นี่ด้วยครับระบบประสาทแล้วก็ต่อมไร้ท่อไฟลัมไม่เน้นนะระบบนิเวศก็เอาด้วยครับเพราะว่ามันออกจริง โอเคนะก็เยอะอยู่นะประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยอ่า ชีวะก็คือเหมือนกับน้องต้องอ่านทั้งหมดเลยอะแล้วมันต้องเนื้อหาเยอะ โอเคไม่เป็นไรก็สู้ๆประมาณนั้นโอเคอ่ะฟิสิกส์ครับฟิสิกส์ก็คือจะมีกฎรวมอ่ากฎแรงนิวตันนะหรือว่าเป็นพวกกลศาสตร์พวกนี้คือจะเป็นกลศาสตร์ บอกว่าออกหมดเลยครับอืมสำคัญทุกบท โดยเฉพาะเรื่องของ งานพลังงานแล้วก็กฎนิวตันนะครับเน้นมากที่สุดเลยต่อมาม ห้าครับม ห้าก็คือเอ่อความร้อนเนี่ยยากนิดนึงของไหลก็ยากนิดนึงหมายความว่ามันก็ออกนะครับแต่ว่า เมื่อเทียบกับความยากกับจำนวนข้อสอบแล้วมันเหมือนกับมันสู้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปเก็บเรื่องนี้ครับ เสียงกระแสงนะครับประมาณนั้นโดยเสียงกระแสงเนี่ยออกเยอะมาก ไฟฟ้าแน่นอนออกเยอะหมดเลย โดยเฉพาะไฟฟ้า สถิตไฟฟ้ากระแสตรงแล้วก็แม่เหล็กไฟฟ้านะอันนี้ก็ออกเยอะ โอเคนิวเคลียร์กับอะตอมเป็นตัวแจกคะแนนครับก็เอ่อควรเก็บไว้ด้วยก็ดีนะมันก็ออกแหละแต่ว่า มันก็ออกตามหลักของมันโอเคอ่ะต่อมาครับต่อมา ต่อมาโครงสร้างอะตอมอ่ะควรรู้ไหมตารางธาตุเนี่ยออกเยอะครับ ดอกจันครับแล้วก็พวกพันธะเคมีปริมาณสารสัมพันธ์นี้บอกเลยดอกจันออกเยอะมาก ของแข็งของเหลวก๊าซก็ไม่เท่าไหร่นะโอเคอ่ะสมดุลเคมีกับกรดเบสดอกจันกรดเบสกรดเบสออกเยอะมากครับโอเคนะไฟฟ้าเคมีก็ออกเยอะครับทุกปี ประมาณนั้นแรกเนี่ยก็คือเหมือนชีวะไม่เน้นมากครับเคมีอินทรีย์เน้นครับอืม ส่วนพวกนี้ก็คืออ่านเหมือนชีวะนะ ก็ไม่ได้เน้นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้ามีเวลาก็ต้องอ่านนะห้ามทิ้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้ก็คือจะเป็นพวกที่แบบน้องจะต้องแบบว่าเอ่อ เน้นนะครับ เน้นก็คือแบบว่าจะต้องรีบอ่าน คือถ้ามีเวลาก็คือรีบเก็บไอ้พวกนี้ก่อนเลย อ่ะเห็นแล้วรู้สึกเหนื่อยใช่ไหมโอเค เพราะฉะนั้นน้องไม่ต้องกลัวเพราะว่าพี่ช่วยน้องไว้แล้ว สังเกตดูว่าน้องเห็นไหมว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีพวกที่มันเป็นตัวอักษรสีเหลืองๆอยู่ อืม เช่น เช่น นี่ไง จำนวนจริงสีเหลืองเรขาคณิตวิเคราะห์สีเหลือง ตรีโกณสีเหลือง แคลคูลัสสีเหลือง ย่อยอาหารสีเหลือง สมองต่อมไร้ท่อสีเหลือง พวกนี้สีเหลือง สีเหลือง สีเหลือง พวกสีเหลืองคืออะไร สีเหลืองก็คือมีคลิปติวฟรีจ้ะ พี่อุตส่าห์ทำให้แล้วเนี่ย <laughs> มีคลิปติวฟรีหมดแล้ว ดังนั้นเนี่ยวิธีที่จะเร็วที่สุดก็คือให้น้องเก็บไอ้ตัวเหลืองให้หมดก่อนครับ จริงๆ คือไม่ต้องคิดอะไรเลยในสองเดือนสองเดือนที่พี่บอกน้องไปอ่ะ ถ้าน้องในสองเดือนอ่ะน้องเก็บไอ้ตัวเหลืองหมดเนี่ย พี่ว่าก็ช่วยน้องได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะ อ่ะ คลิปติวของพี่เป็นงี้ครับ สิบห้าคอร์สเนี่ย สวยงามเห็นไหมอืม ก็คือจะมีระบบอะไรบ้างก็คือตามบทที่สีเหลืองที่พี่ป้ายไปนะครับ ก็คืออะไร ย่อยอาหาร ระบบประสาท ต่อมไร้ท่อเห็นไหม สารสัมพันธ์ โอเค แล้วแต่นะว่าน้องอยากจะดูอันไหนก่อนก็ดูได้เลยนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ กดเบสก็มีแล้วเห็นไหม พี่แจกแบบนั่นจริงๆนะครับ จริงๆหมดนี้ราคาหลายหมื่นนะ แต่พี่แจกน้องฟรีนะครับ โอเค อ่ะ นี่ก็คือเหมือนกับช่วยๆน้องแหละ อ่ะ ก็มีอะไร เคมีอินทรีย์ กฎนิวตันนะครับ แล้วก็การเคลื่อนที่แนวดิ่ง แล้วก็โมเมนตัม อืม งานพลังงาน โอเค จำนวนจริงครับ อันนี้ดอกจันครับ โอเค อ่ะ เรขาคณิตวิเคราะห์พี่ก็แจกด้วยนะ ออกเยอะ <laughs> แล้วก็ตรีโกณนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยแคล โอเค สิบห้าข้อนี้แนะนำดูให้จบภายใน ภายในสองสัปดาห์ประมาณ เอ้ยไม่ใช่สองสัปดาห์ดิสองเดือน โอเคนะครับ ประมาณนั้น โอเค ซึ่งเอ่อพวกนี้เป็นคลิปแจกฟรีนะ สามารถหาหาดูได้ในกลุ่มติวฟรีของพี่นัทนะครับ ก็คือพี่จะโพสต์เอ่อส่วนเอ่อส่วนใหญ่ก็คือคลิปพวกนี้ก็คือพี่จะโพสต์อยู่ในโครงการบ้านน้องเป็นหมอเภสัชนะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นช่วยให้น้องแบบดูคลิปมีเพื่อนดูคลิปนะครับ ประมาณนั้น โอเค คลิปแต่ละคลิปเนี่ยก็คือจะไม่ยาวแล้วก็เน้นสรุปไปเลยนะ โอเคสำหรับน้องๆที่แบบว่าไม่ได้เข้าโครงการนะครับ แล้วก็เอออยากได้ สิบห้า คอร์สนี้แบบว่าขอเอาแบบดูง่ายๆเลยนะครับ ก็พี่ก็จะมีแนะนำตัวนี้ให้ครับ ก็คือจะเป็นรวมลิงก์คอร์สติวฟรีของพี่นันนะ จะมีอยู่ สิบห้า คอร์ส นี่ตามนี้เลย ก็คือจะเป็นเอ่อคือมันเป็นอีบุ๊กครับ แล้วก็ในอีบุ๊กเนี่ยก็คือจะมีแบบว่าก็คือจะมีหน้าปกอันนี้ใช่ปะแล้วก็จะมีลิงก์คอร์สติวให้เลยคือน้องเรียนน้องก็กดลิงก์แล้วน้องก็เรียนได้เลยครับ ประมาณนั้น จะช่วยทำ checklist ได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะ อืม ซึ่งอันนี้เนี่ยตามหลักจริงๆก็ พี่ก็ทำเป็นอีบุ๊กครับ ก็สมมุติถ้าน้องสนใจนะครับ อันนี้ก็ พี่ก็ เอ่อขายให้ในราคาถูกครับ ก็เท่าไหร่อ่ะ มัน สิบห้า คอร์สใช่ไหมพี่ก็คือคิดแค่ ร้อยห้าสิบ บาท จริงๆ ถูกโคตรจริงๆ ถูกมากประมาณนั้น ถ้าสนใจก็ ทักเอ่อ ทักไลน์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ประมาณนั้น อันนี้คือสำหรับถ้าเราเอ่อถ้าน้องสนใจนะ สิบห้า คอร์สประมาณนั้น โอเค หรือถ้าแบบบางทีก็คือถ้าเข้าไปในกลุ่มติวฟรีของพี่ก็คือสามารถดูได้ฟรีเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่เราว่าเราอยากจะซื้อเป็นของตัวเองไหมก็ได้นะครับ อ่า มันก็จะทำให้เราช่วย checklist ได้ เช่นบทนี้เรียนแล้วก็กากบาททิ้งอะไรเงี้ย ประมาณนั้น ก็คือถือว่าถูกมากเลย พี่ก็ช่วยน้องค่อนข้างเยอะแล้วนะ ประมาณนั้น โอเค อ่ะ ถ้างั้นวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปของพี่ก็ประมาณนี้ โอเค